เช้าตรู่ของวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม 2556 เครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติได้ร่วมใจรวมตัวกันทำบุญตักบาตรที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเพื่อรำลึกครบรอบ 3 ปีที่คุณวีระถูกกักขังตัวในคุกเปรซอประเทศกัมพูชา
คือทุกวันก็ระลึกถึงอยู่แล้วนะคะ อยากให้คุณวีระได้กลับมาเร็วๆ เพราะว่า3 ปีนี้มันนานเกินไปแล้ว ในสภาวะการเมืองที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะคะเราอยากจะพูดว่าเรายังไม่มีความหวังเลย เพราะมันเป็นความขัดแย้งระหว่าง กับกลุ่มคนที่มีบทบาทที่จะช่วยให้คุณวีระกลับมาได้ ซึ่งเราไปขัดแย้งกับเขาอย่างเงี้ย โอกาสที่จะช่วยให้เขาได้กลับมาเนี่ยยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ
ผู้ร่วมอุดมการณ์ทุกคนต่างยืนยันว่าคุณวีระสมความคิดถูกทหารกัมพูชาจับกุมตัวในแผ่นดินไทยโดยฝีมือของนักการเมืองขายชาติ ถึงวันนี้แล้วเวลาล่วงเลยมาจนถึง 3 ปีทุกคนเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่คนดีๆนักปราบคนโกงนักปราบคนคอร์รัปชันอย่างคุณวีระสมความคิดน่าจะได้กลับบ้านเกิดเมืองนอน
ตอนนี้คือยังไม่มีอะไรคืบหน้า นะคะ มันเป็นเวลาซึ่งยาวนานมากสำหรับประชาชนที่เรารอคอย และยิ่งญาติพี่น้องของเขาล่ะเขายิ่งในใจมิคอยวันคอยคืน แต่ว่ารัฐบาลก็ไม่เคยมีความคิดที่จะช่วยเหลือ
ที่ตอนนี้ก็ครบรอบ3 ปีแล้วอาจารย์วีระไปอยู่ที่เขมรโดนเขาใส่ความนะคะจริงๆแล้วที่อาจารย์วีระอยู่นะคะไม่ใช่ที่ของเขมรนะคะไม่ใช่ที่ของกัมพูชาเป็นที่ของประเทศไทยแต่ว่าทำไมผู้บริหารเขาทำอย่างนั้นเพราะว่าอาจารย์วีระไม่ยอมรับ ว่าที่ผืนนั้นเป็นของประเทศเขมรที่ผืนนั้นที่อาจารย์วีระยืนอยู่เป็นที่ของประเทศไทย
กลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติมีความหวังและต่างตั้งตารอคอยที่จะให้คุณวีระกลับบ้านไวๆแต่ความหวังสุดท้ายนี้หากจะฝากไว้ที่รัฐบาลหรือนักการเมืองก็รังแต่จะทำให้สิ้นหวัง กลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติฝากความหวังนี้ไว้ที่มวลมหาประชาชนที่จะให้มีการปฏิรูปนำอำนาจที่แท้จริงมาให้ผู้เป็นธรรมบริหารคุณวีระถึงจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย
ค่ะ ในนามหัวใจรักชาตินะคะ ก็รอคุณวีระมา3 ปีแล้ว คนไทยรอเขานะคะ เพราะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำน่ะ มันสิ่งที่ถูกต้อง แต่โดนยัดเยียด ในสิ่งที่มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิรูปประเทศไทยได้เมื่อไหร่ คิดว่าเมื่อนั้นน่ะคุณวีระต้องได้กลับถิ่นกำเนิดแน่นอนค่ะ
เพราะท่านเป็นคนดีเป็นปูชนียบุคคล ในความดี ท่านถึงถูกคนชั่วคนเลว แกล้งท่าน ทุกวันนี้เรารอคอยท่านนะคะ อยากให้ท่านกลับมาแต่ความหวัง ไม่มีวี่แววว่าท่านจะได้กลับ นอกจากว่าเราจะปฏิรูปประเทศไทยแล้วมีประชาชนขึ้นมาเข้มแข็งแล้วเอาท่านกลับนะคะ
คืออยากจะบอกแทนทุกๆคนนะคะเพราะว่าจากที่ได้กลับมาช่วงเวลาเกือบ1ปีนี้ได้สัมผัสกับพี่น้องที่รู้จักคุณวีระแล้วก็ร่วมเคลื่อนไหวกันมาเพราะว่าการเคลื่อนไหวคุณวีระเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่มาเป็นมวลเพราะว่ามันเหมือนกับเราไปร่วมทุกข์ร่วมสุขในการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งบางครั้งต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายซึ่งทุกคนเต็มใจ ในแล้วก็ยินดีแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณวีระในสิ่งที่คุณวีระพาทำทุกครั้ง มันเป็นความผูกพัน